มันใหญ่ของเขาอยู่ครับพี่น้อง แต่ต้นแม่มันอีหลีนะมันจะใหญ่ขึ้นไปทุกปีนะครับจนกว่า จะครบอายุ5ปีนะครับต้นสมบูรณ์ที่สุด จะซ้ำประมาณกำปั้นนี่นะครับพี่น้อง เป็นมะกอกน้ำเหมือนรสชาติอิหยังเหมือนทั่วไปเลยครับพี่น้องแต่เนื้อมันจะหลาย เนื้อหลายแล้วก็ แกนนี่สิ้นหลาย <laughs> ในหน่อยเนาะ ก็แปลกดีนะครับ ผมเอาเมล็ดมาปลูกเนาะ บ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นสายพันธุ์หยังถ้าพี่น้องฮู้จักก็คอมเมนต์ ใต้คลิปให้บ่าวสลามฮู้จักนี่เด้อครับเดี๋ยวลงไปก่อนขาสั่นครับ ครับผมมาแล้วครับมื้อนี้มาพ้อกันกับบ่าวสลามทองเนตรอีกคือเก่าเด้อครับเด้อสำหรับมื้อนี้บ่าวสลามจะพามาเบิ่งนะครับนี่พี่น้องอาจจะเคยเห็นนะครับเป็นบักกอกนะครับบักกอกน้ำเนาะที่ทั่วไปที่เห็นนะครับปลูกบ่กี่เดือนก็ได้ออกหน่วยออกผลนะครับแต่นี่คือ อาจจะมีหน่อยคนนะครับที่ฮู้จัก บักกอกสายพันธุ์นี้นะครับนี่ครับพี่น้อง เป็นบักกอก ที่ ใช้เวลานะครับกว่าจะออกผลอยู่ประมาณ3ปีนะครับแล้วที่สำคัญนะครับ เขาจะให้ยอดนะครับเป็นยอดอ่อนจังซี่ ทั้งปีนะครับก็คือเอาเป็นผักได้นะครับ เอาไปกินเป็นผักได้ เพราะว่า มันจะออกยอดอยู่ ทั้งปีเลยครับพี่น้องนี่ครับเด็ดเอาใบมันไปกินกับ ก้อยกุ้งนะครับกินกับ ป่นกับหยังได้เลยนะครับส้มเปรี้ยว ถึงใจอีหลีครับพี่น้อง เบิ่งที่ยอดเขาเป็นตะอ่อนซ้อนให้นะครับพี่น้องครับ เป็นหยังคือว่ามันบ่คือบักกอกทั่วไปนะครับปกติบักกอกทั่วไปก็ จะเห็นได้ว่า มันจะมีใบแก่นะครับเป็นช่วงหรือบ่ก็จะสลัดใบนะครับตัวนี้บ่สลัดใบนะครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวสลามจะพาไปเบิ่งต้นใหญ่นะครับปลูกไว้3ต้นตายไปต้นหนึ่ง ต้นนี้ เบิ่งที่ครับยอด เดี๋ยวบ่าวสลามจะพาไปเบิ่งนะครับต้น3ปีแล้วครับปลูกมา นี่ครับต้นใหญ่ ก็จะออกยอดคือกันนะครับออกยอดตลอดทั้งปีเลย บานนี้ที่สำคัญนะครับพี่น้อง หน่วยเขานะครับลูกของเขา หน่วยใหญ่อลังการแห่งนะครับพี่น้องครับ ปกติบักกอกบ้านเฮาก็จะหน่วยน้อยๆเนาะประมาณ2นิ้ว กว่านะครับ หลายหน่วยจังสิได้กิโลนะครับนี่เพิ่งออกชุดแรกนะครับสิพาพี่น้องไปเบิ่ง ใหญ่นะครับรับรองว่าบ่กี่หน่วยนี่กิโลเลย นี่ปลูกมา3ปีนะครับได้เอาบันไดขึ้นเอา โอ้ กำลังขึ้นบันไดครับพี่น้อง เบิ่งนะครับเด้อ นี่คือลูกคือผลของเขานะครับนี่ ใหญ่อีหลีนะครับนี่ บ่ทันดนนะครับนี่ ยังหน่วยอ่อนอยู่ เดี๋ยวเด็ดใบออกจังสิเห็นชัดนะครับ หน่วยสังกำปั้นไว้นะครับพี่น้องครับ ใหญ่ ใหญ่อีหลีครับพี่น้อง ตัวนี้เพิ่งออกนะครับ น่าจะปีหน้าน่าจะออกเต็มเม็ดเต็มหน่วยเบิ่งทีละ นี่ก็เป็นโลวัวพุ่นนะครับนี่ ที่เห็นอยู่นี่นะครับเบิ่งทีละ นี่ถือว่าบ่ทันสมบูรณ์นะครับ นี่ปกติบักกอกทั่วไปก็สิใหญ่สุดก็สิประมาณรุ่นนี้เนาะพี่น้องเนาะ ผมบ่ฮู้ว่ามันเอิ้นเป็นบักกอกสายพันธุ์อิหยังนะครับ แต่ที่เห็นอยู่นี่คือมันแปลกนะครับ ตั้งแต่ได้พันธุ์มาผมเขาเจ้าก็บอกว่าประมาณ3ปีมันจะออกหน่วย นะครับเป็นบักกอกน้ำนะครับแกนนี่ เนื้อลาย นะครับ แล้วก็เขาจะถอดยอดทั้งปีนะครับนี่ เป็นใบอ่อนๆให้เราเก็บกินได้เลยแต่ว่าส้มปิดลิดนะครับ กินกับก้อยกุ้งนี่เข้ากันแห้งเลยครับพี่น้อง แต่ใบจะเงาเหลี่ยม บ่ทันได้เข้าแกนปานใดอยู่เด้อครับนี่ยังหน่อยๆอยู่ ตัวนี้มันหลุด ออกหน่วย มาจากใดบ่นี่ครับกิ่งเดียว แต่ว่ากิ่งอื่นยังบ่ทันได้ออกอยู่ครับพี่น้อง ต้นก็ เหมือนกับ ต้นไม้ทั่วไปนะครับใส่ระยะเวลา3ปีถึง4ปีออกผลผลิต นะครับนี่เขาจะออกยอดไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเราจะเฮ็ดสาวไว้บ่ให้เขาสูงก็ได้เด้อครับพี่น้องเหมือนกับต้น เมื่อกี้อยู่ข้างล่างนะครับบ่าวสลามก็ตัดไว้มันก็จะ อายุมันได้มันก็จะออกหน่วยนะครับ แต่ว่าขั้นต่ำมันจะอยู่3ปีนะครับแม่นเฮาแต่ว่าตอนกิ่งนี่บ่เคยลองเด้อครับพี่น้องเด้อ โอ้นี่ พี่ครับ <laughs> ใหญ่แห้ง เบิ่งติล่ะพี่ มันเป็นบักกอกเพิ่งออกมา รุ่นแรกนะครับ ก็ถือว่าบ่ทันใหญ่นะครับต้นแม่มันอีหลีมันใหญ่กว่านี้เด้อพี่น้อง ตัวนี้ผมก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ มื้อนี้อยู่สวน นะครับเบิ่งธรรมชาติ สวยๆงามๆเนาะ กิ่งนี่ย้อนว่ามันจะออกหนาจะเป็นพวกงามันพับบ่จ้ะครับพี่น้องนี่ งามันงอนเนาะเหมือนกับเหล่ง นะครับเหมือนกับโหนมกิ่งเลยครับพี่น้องเบิ่งเถอะ มันจะเหมือนกับงามันพับ แล้วมันก็ออกแค่งาเดียว ก็เลยได้เฮ็ดให้ได้เชื่อว่ามันใหญ่ของเขาอยู่ครับพี่น้อง แต่ต้นแม่มันอีหลีน่ะมันจะใหญ่ขึ้นไปทุกปีนะครับจนกว่า จะครบอายุ5ปีนะครับต้นสมบูรณ์ที่สุด จะซ้ำประมาณกำปั้นนี่นะครับพี่น้อง เป็นมะกอกน้ำเหมือนรสชาติอิหยังเหมือนทั่วไปเลยครับพี่น้องแต่เนื้อมันจะหลาย เนื้อหลายแล้วก็ แกนนี่สิ้นหลาย <laughs> ในหน่อยเนาะ ก็แปลกดีนะครับ ผมเอาเมล็ดมาปลูกเนาะ บ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นสายพันธุ์หยังถ้าพี่น้องฮู้จักก็คอมเมนต์ ใต้คลิปให้บ่าวสลามฮู้จักนี่เด้อครับเดี๋ยวลงไปก่อนขาสั่นครับ นี่ต้นเขานะครับ ต้นเขาก็บ่ได้ใหญ่ปานใดเลยพี่น้อง ก็จะอยู่ นี่ครับ ประมาณส่ำนี้ นะครับ กิ่งเขาจะออกมาเรื่อยๆ พร้อมกับ ยอดอ่อนๆนะครับ ทั้งปีเลยเด้อครับพี่น้อง บ่เกี่ยวกับฝนกับแล้งกับหยังนะครับ ก้อยกุ้งนี่สุดยอดเลย ตัดกันดีแฮงนะครับแซ่บ นี่ครับต้น ปีหน้าน่าจะออกทุกกิ่งนะครับ ก็สวยดีนะครับนี่ อายุ3 ปีนะครับ ข้างในบ่าวสลามก็จะมีดีปีครับผม แซวแซวแซวคือเลย เป็นปลาดีปีครับ ปลูกดีปีไปก็บ่ค่อยได้กินนะครับพี่น้อง ปลูกไว้ให้มันมีซื่อๆเนาะ กินยามฉุกเฉินครับเวลา มีอาหารเมนูแปลกๆก็เอามาดีปีไปใส่ครับปุ่นหน่อไม้ก็ออกหน่อแซวครับฝนตก เนาะ มื้อนี้พามาเบิ่งนะครับเป็น มะกอกนะครับบ่ฮู้ว่ามันเป็นอีหยังสายพันธุ์อีหยังนะครับผู้ใดฮู้จักชื่อก็ คอมเมนต์ให้แหน่เด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ครับเพิ่งออกหน่วยนะครับอยากฮู้คือกัน ฮู้จักแต่ว่าเป็นมะกอกน้ำแต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันเป็นสายพันธุ์อีหยัง นี่ครับคือจังกิ่งนี่ ยอดนี่ครับพี่น้อง ยอดนี่ใบแบบอัวเลยเบิ่งเด้อ เบิ่งใบเขาเด้อครับพี่น้องบ่ได้ใส่ฝุ่นใส่หยังเลยครับเนี่ย ก็เอามาปลูกธรรมดาเลย นี่ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ่าวสลามก็ขอจบไปซ้ำนี้เด้อครับเด้อ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและก็ติดตามนะครับพี่น้องเด้อ ผู้ใดหูก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับเบิ่งเด้อ <laughs> หน่วยมันเห็นชัดเจนแฮงเลยครับพี่น้อง เห็ดตรงเลงอยู่ ปวดหน่วย <laughs> หน่วยมันแบบใหญ่นะ ผู้ใดหูคอมเมนต์ให้บ่าวสลามด้วยนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ